ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา จากนี้ไปคุณจะได้รับฟังรายการสบายสบาย โดยนันประพัฒน์เฉลิมศิลป์หิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสบายสบายทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์ช่วง 9:15 น.ถึง 11 น.กับเรื่องราวของสุขภาพสิ่งแวดล้อมและก็การมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ เราจะเจอกันในช่วงเวลาแรกนะคะกับเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมในช่วงโลกสีเขียว และต่อด้วยเรื่องราวน่ารู้จากสภากาชาดไทย ส่วนชั่วโมงที่2นั้นจะเน้นเรื่องราวของสุขภาพโดยศาสตร์การแพทย์ทางเลือกและก็ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพทั่วไปค่ะ และแน่นอนที่สุดค่ะ ช่วงแรกของรายการเรามารับฟังกันนะคะว่าโลกสีเขียววันนี้มีอะไรมาฝากกันไปรับฟังกันเลยค่ะ
ช่วงโลกสีเขียว
และยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะกับรายการสบายๆในช่วงโลกสีเขียวค่ะ คุณผู้ฟังยังอยู่กับโฟนนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทมหาวิทยาลัยราชภัฏในการพัฒนาท้องถิ่น แต่เป็นมุมของสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งเรื่องราวตรงนี้จะเป็นอย่างไรวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย และท่านยังเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ดร.วิจารณ์ สิมาฉายาอยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณโปรดและก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาพูดถึงประเด็นสิ่งแวดล้อมก็เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในขณะนี้นะครับพี่น้องทางภาคกลางนะครับพี่น้องทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็เตรียมพร้อม ที่จะรับมือนะครับกับเรื่องของอุทกภัยต่างๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็ หนักหนาสาหัสนะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ ทุกๆคนนะครับที่ประสบภัยครั้งนี้นะครับ วันนี้ก็หัวข้อของเราก็ จะมาพูดอีกเรื่องที่เป็นบทบาทมหาวิทยาลัย ในการพัฒนาท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะยิ่งประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับที่มีทั้งประเทศนี่ก็ประมาณนะฮะจำนวน38แห่งครับคุณโปรด มีทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะครับ บทบาทสำคัญบทบาทหนึ่งนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับนอกจากผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ นะฮะซึ่งเดิมจะให้ความสำคัญของการผลิตบัณฑิต ครูนะครับซึ่งไปสอนตามพื้นที่ต่างๆนะครับซึ่งต่อมาบริบทก็เปลี่ยนไป นะครับนอกจากผลิตบัณฑิตครูนะครับยังเป็นสถาบัน ทางวิชาการ นะฮะที่จะช่วยในการ พัฒนาท้องถิ่น นะครับโดยให้ความสำคัญของนะฮะ การสนับสนุนวิชาการนะครับบนพื้นฐานของภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีอยู่ นะครับมหาวิทยาลัยก็จะเข้าไปช่วยนะครับในการขับเคลื่อนนะครับทำยังไงให้เอาความรู้ต่างๆไปเสริมกับภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ พื้นที่มีอยู่นะครับตรงนี้ก็เป็นบทบาท สำคัญของมหาวิทยาลัยในพื้นที่ นะครับผมเองก็ได้ รับโอกาสนะครับให้เป็น นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับ ซึ่ง ราชภัฏศรีสะเกษนะครับก็รับผิดชอบทั้งจังหวัดศรีสะเกษนะครับรวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงนะครับซึ่งพื้นที่รับผิดชอบของเราก็รวมทั้งจังหวัด ยโสธรบางอำเภอด้วย นะครับนี่ก็เป็น ส่วนบทบาทภารกิจหน้าที่นะครับในขณะเดียวกันนะฮะ บทบาทอีกส่วนหนึ่งนะครับเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ อนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับ แล้วก็ส่งเสริมเทคโนโลยี นะระดับชาวบ้านนะครับในการพัฒนาความเป็นอยู่นะครับซึ่งพวกนี้ก็ล้วนแต่เป็นบทบาท มหาวิทยาลัยราชภัฏในการพัฒนาท้องถิ่น นะครับคุณโปน
ค่ะ คราวนี้ในการที่เราจะทำเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็คือเรามุ่งเน้นว่าประชาชนทุกๆฝ่ายเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมแต่เราก็มักจะเริ่มจากหน่วยงานที่เป็นสถานศึกษาเพราะว่ามีความรู้สึกว่าจะเป็นสถานที่ที่เราจะป้อนข้อมูลไปยังเด็กที่จะเป็นอนาคตของชาติต่อไปหรือเปล่าคะอย่างของสถาบันราชภัฏศรีสะเกษเนี่ยคือเราสร้างให้คนทำงานด้วยแล้วก็นักศึกษาด้วยเขาได้เรียนรู้เรื่องราวตรงนี้ยังไงคะ
คือเราก็ต้องให้เข้าไปทำงานโดยเฉพาะยิ่งการทำงานในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
นะฮะซึ่งเดิมเรามองว่านะฮะคนที่จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏหรือสถาบันราชภัฏเดิมนะฮะส่วนใหญ่ก็จะไปเป็นครูนะฮะซึ่งอาชีพครูก็มีข้อจำกัดเพราะว่าอัตราเราก็มีจำกัดนะครับ ในช่วงหลังก็มีการเปิดหลากหลายนะครับในสาขาต่างๆนะครับที่เป็นความต้องการของท้องถิ่นในพื้นที่นะครับ ยกตัวอย่างขณะนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับก็มีสาขา พยาบาลนะฮะซึ่งน้องๆก็จะได้ไปทำหน้าที่นะครับ สนับสนุนการทำงานของโรงพยาบาลในพื้นที่นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นความต้องการของตลาด นะฮะในขณะเดียวกันนะครับ การพัฒนาพื้นที่นะฮะจะต้องใช้ความรู้ทางวิชาการนะครับซึ่งตรงนี้แหละเป็นบทบาทมหาวิทยาลัยที่จะเข้าไปช่วย นะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงนี้นะครับ หลายท่านคงได้ยินนะครับคำว่าวาระแห่งชาตินะครับ BCG นะครับหรือเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวนะฮะซึ่งเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีนะฮะเมื่อเดือนมกราคม 2564 นะครับทางมหาวิทยาลัยนะครับก็เป็นตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนนะควบคู่ไปกับหน่วยงานภาครัฐนะครับ โดยเฉพาะยิ่งการสนับสนุนของ พื้นที่นะครับว่าพื้นที่มีความต้องการอย่างไร นะครับยกตัวอย่างเช่นโครงการที่ เกิดขึ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมากรณีของ U2T U ก็มาจาก University นะครับแล้วก็ 2T นี่ก็คือ ตำบลนะครับก็คือมหาวิทยาลัยสู่ตำบล นะฮะก็เอานักศึกษาที่จบแล้วนะครับในพื้นที่นะครับมาช่วย พัฒนาต่อยอดนะครับ ความรู้ต่างๆนะครับเพื่อให้ผลิตสินค้าบริการต่างๆนะครับโดยใช้ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมองค์ความรู้ต่างๆเข้าไปขับเคลื่อนนะครับให้ มีมูลค่าที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนก็จะดีขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกรณีของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับก็ได้ส่งเสริมในหลายๆส่วน นะครับทั้งเรื่องของ ประเพณีวัฒนธรรมนะฮะซึ่ง เราก็มีการแสดงประจำปีนะซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของการท่องเที่ยวในขณะเดียวกันเราก็มีภูมิปัญญาดั้งเดิมนะฮะที่ ทำอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นกรณีของ นะฮะถ้าใคร นึกถึงไก่ย่างนะครับนอกจากเขาสวนกวางที่ขอนแก่นนะครับที่มีชื่ออีกที่หนึ่งคือไก่ย่างห้วยทับทัน นะฮะซึ่งเป็นไก่ย่างที่เขา ไม้ที่เขาย่างไก่ทราบไหมครับว่าทำจากไม้อะไรคุณโปนเคยได้ยินไหมครับ
ไม้ไม่เคยทราบเลยค่ะเขาใช้ไม้อะไรคะ
ต้องไปหาข้อมูลนะครับไม้ที่เขาใช้ย่างไก่นะครับเป็นไม้มะดันนะฮะไม้มะดันนี่ก็นะฮะมีรสเปรี้ยวนะครับแล้วก็ให้รสชาติดีนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่ต้องการของตลาด นะครับในขณะเดียวกันนะครับในพื้นที่ศรีสะเกษและบริเวณ ใกล้เคียงเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีการ ติดผ้าไหม นะครับผ้าฝ้ายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองต่อไปคือตอนนี้ทั่วโลกให้ความสำคัญของสีย้อมธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็เข้าไปช่วยว่าไอ้สีธรรมชาติที่เรามีอยู่นี่มีอะไรบ้าง นะหลายคนคงจำได้นะครับว่าสีดำเนี่ยนะครับคนที่ ไปทำนา นะฮะส่วนใหญ่ก็จะใช้สีดำจากมะเกลือนะฮะเป็นสีย้อมนะครับ รวมทั้งกับ เสื้อในพื้นถิ่นของศรีสะเกษเขาเรียกว่าเสื้อแซว นะฮะก็ถักเป็นเสื้อสีดำแล้วก็มีการปัก ลายดอกไม้นะครับข้างๆ นะครับที่ เขาเรียกว่าลายขอบลายกระดุมนะครับ นะฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมนะฮะก็เอามา ขยาย นะครับในขณะเดียวกันสีเป็นสีออกสีน้ำตาลนะครับก็ดินภูเขาไฟนะฮะก็จะให้ออกสีน้ำตาลนะครับ หรือ กรณีของไม้มะดันก็เช่นเดียวกันจะให้สี น้ำตาลอ่อนๆนะครับนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ ไปเสริมต่อยอดจากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ความรู้ที่เราเข้าไปช่วยก็คือทำยังไงให้สีมาจากธรรมชาตินี่ติดนานนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นที่นิยมของ ต่างประเทศด้วยนะครับอะไรที่มาจากธรรมชาตินะครับตรงนี้ก็ นอกจากสีสวยงามนะครับแล้วก็ยังไม่เป็นพิษเป็นภัยนะครับแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมด้วย นะซึ่งตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้ช่วยกันในการพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้จากภูมิปัญญา ระดับท้องถิ่นครับ
ค่ะ แล้วในเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยค่ะ คือเป็นหลักสูตรหนึ่งของเศรษฐกิจของเศรษฐศาสตร์อยู่แล้ว แต่เราจะโยงกับเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมยังไงคะ ที่สถาบันสิ่งแวดล้อมดึงเรื่องของ BCG เข้ามาเกี่ยวข้องอะค่ะ
เรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับนะฮะไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเป้าหมายของเศรษฐกิจหมุนเวียนนี่ก็คือทำยังไงให้ทรัพยากรที่เรามีอยู่นะครับใช้น้อย นะให้ผลผลิตเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดมลพิษในขณะเดียวกันสินค้าที่เราผลิตขึ้นเนี่ย นะครับก็สามารถที่ใช้ประโยชน์ได้นาน นะครับเมื่อสิ้นสุดการใช้นะครับ ก็สามารถที่จะนำมารีไซเคิลได้หรือไปซ่อมก็สามารถที่จะใช้ได้ นะฮะซึ่งเศรษฐกิจหมุนเวียนนี่เขามองตั้งแต่การออกแบบ นะฮะออกแบบวัสดุอะไรที่เราใช้ นะครับแล้วก็สามารถที่จะ รีไซเคิลได้ นะครับ reuse ได้ นะครับหรือใช้แล้วไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมย่อยสลายตามธรรมชาติได้นะครับ ยกตัวอย่างกรณีของพลาสติกซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญที่ประเทศเราก็ถูกจัดอันดับให้เป็น ประเทศที่มีขยะพลาสติกอันดับต้นๆของโลกซึ่งตอนนี้เราก็พยายามแก้ไขเอาหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยมาใช้ ถามว่าเราปฏิเสธพลาสติกไม่ได้ไหมตอบว่าเราปฏิเสธพลาสติกไม่ได้แต่เราจะใช้อย่างชาญฉลาดอย่างไร นะฮะเอาพลาสติกมาใช้เวลาหมดอายุเราก็ต้องมีที่รวบรวมนะครับ พลาสติกพวกนี้ก็กลับเข้ามาเป็นวัตถุดิบอีกครั้งหนึ่ง นะฮะก็จะหมุนกลับไปกลับมาเขาเรียกว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนยิ่งหมุนได้หลายรอบ นะฮะทรัพยากรที่เรามีอยู่ก็จะ ได้ใช้นะฮะส่งต่อให้ลูกให้หลานได้ใช้ประโยชน์นานๆได้ นะฮะซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นหลักการของเศรษฐกิจหมุนเวียนซึ่งเดิมเราไม่ได้มองเขาเรียกว่าเศรษฐกิจเส้นตรงเศรษฐกิจเส้นตรงคือเราบอกเรามีทรัพยากรเยอะมากมากนะฮะประเทศไทยเราก็ดึงมาใช้ นะครับใช้เสร็จแล้วเกิดของเสียนะฮะเรามีขยะปีหนึ่งก็ประมาณ27-28 ล้านตันตอนนี้ก็หาที่จัดการขยะก็มีปัญหาซึ่งตอนนี้น้ำท่วมหลายพื้นที่ก็ยังมีปัญหากรณีอ่างทองอะไรนะ น้ำท่วมโอ้ขยะไม่รู้จะไปไหนน้ำชะขยะออกมาอีกนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัญหานะเพราะฉะนั้นเราจะเอาสิ่งที่แทนที่จะไปเป็นขยะเอากลับมาใช้ประโยชน์อย่างไร ในขณะเดียวกันเศษอาหารพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะมาทำสารอาหารสารบำรุงดินนะฮะ ปรับปรุงคุณภาพให้เทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับปุ๋ยได้ นะฮะซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องคิดทั้งระบบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญกำลังจะขับเคลื่อนนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏในพื้นที่นะฮะก็ได้รับนโยบายนะครับ เหล่านี้นะครับไปให้เกิดการปฏิบัติไปดูในพื้นที่ของตัวเอง นะครับพื้นที่ของตัวเองมีอะไร มีศักยภาพอยู่ นะครับอย่างกรณีของราชบุรีเราก็มองในแง่ของ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ มะพร้าวน้ำหอมนี่ก็นะฮะทำยังไงให้ปรับปรุงพันธุ์ให้มันรักษาความหอมได้นะครับซึ่งตัวนี้ก็ นะฮะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นก็เป็นเศรษฐกิจชีวภาพหรือตัว B หรือ Bio Economy ในขณะเดียวกันเวลา จะ ส่งออกมะพร้าวน้ำหอมนะฮะก็ต้องมีการเอาเปลือกออกซึ่งเปลือกนี่ก็เป็นของเสีย มากมายซึ่งเดิมก็เอาไปในที่ทิ้งขยะเป็นปัญหามากมายซึ่งตอนนี้ก็มองว่าเอ๊ะเปลือกมะพร้าวนี่แทนที่จะทิ้งไปกองไว้เอามาใช้ประโยชน์ได้ไหมทำเป็นเชื้อเพลิงได้ไหมทำเป็นวัสดุก่อสร้างต่างๆได้ไหมนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ใช้ประโยชน์ เพิ่มเติมนะครับซึ่งถ้าเรา นะฮะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับแล้วเอาหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียนไปใช้นะครับเราก็จะตอบโจทย์เรื่องของเศรษฐกิจสีเขียวก็คือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าด้วย นะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะได้ประโยชน์หลายๆต่อ นะฮะโดยเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยนะครับเข้าไปช่วยในการขับเคลื่อนซึ่งมหาวิทยาลัยในพื้นที่นี้มีพร้อมในตรงนี้นะครับ
ค่ะ และการลงพื้นที่นี่เราทำอะไรบ้างอะคะอาจารย์
การลงในพื้นที่นะครับตอนนี้ก็ให้ความสำคัญอย่างกรณีของ ศรีสะเกษนะครับที่เราลงพื้นที่นะครับนะฮะศรีสะเกษและพื้นที่คาบเกี่ยวนะครับเราเรียกว่าจะนำหลักการของ BCG ไปขับเคลื่อนในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ นะฮะเพราะเป้าหมายของเราคือในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ ซึ่งมีทรัพยากรที่โดดเด่นอย่างกรณีของข้าวหอมมะลิจะหอมมาก แต่ตอนหลังเนี่ยความหอมอาจจะลดลงนะซึ่งตอนนี้งานวิจัยก็ไปช่วยทำไงให้คงความหอมไม่ได้จะปลูกแบบไหน นะฮะจะปลูกข้าวแบบไหนนะครับซึ่งต่อไปถ้าส่งออกข้าวจะต้องมองบอกว่า ในนาข้าวนะครับจะ มีลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างไงซึ่งตรงนี้มีงานวิจัยไปช่วยคือต้องปลูกนะเปียกสลับกับแห้งนะซึ่งเราก็ลดการใช้น้ำด้วยในขณะเดียวกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยแล้วผลผลิตก็สูงขึ้นด้วย นะฮะซึ่งตรงนี้เราก็ได้หลายๆอย่าง นะฮะเราจะส่งเสริมอย่างไร หรือกรณีของ พี่น้องภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะส่วนใหญ่ก็ทำนาครั้งเดียวแล้วก็ช่วงแล้งก็นะครับทิ้งพื้นที่ไว้นะฮะแต่เราจะสร้างเอาวิทยาศาสตร์นี่นะครับไปดึงเอา น้ำ นะครับมาให้ใช้ประโยชน์ได้ไงปลูกพืชหลังนาที่เราพูดนะครับโดยเฉพาะยิ่งพืชที่ ตอนนี้เป็นแนวโน้มของโลกหรือเป็นเทรนด์ของโลกก็คือกรณีของที่เขาทำโปรตีนจาก พืชนะฮะกรณีของถั่วเขียว นะครับ ซึ่งเขารับซื้อไม่อั้นเช่นเดียวกันนะฮะแต่ตอนนี้ผลผลิตเราค่อนข้างน้อย นะฮะหลังจากเก็บเกี่ยวทำนาเสร็จนะฮะส่งเสริมให้ปลูกพืชหลังนาได้ยังไง นะฮะเอาระบบอะไรเข้าไปช่วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามองนะฮะใช้พื้นที่นะฮะให้เกิดประโยชน์สูงสุด ใช้น้ำน้อยสุดเกิดผลผลิตมากที่สุดแล้วก็ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับแล้วก็ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องบูรณาการงานร่วมกันหรือกรณีของโปรตีนอีกเทรนด์หนึ่งของโลกนะฮะซึ่งตอนนี้โปรตีนแมลง จากแมลงนี่แมลงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นโปรตีนที่ สร้างกล้ามเนื้อได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกับน้องๆวัยรุ่นที่เขา ซื้อเป็นกระป๋องใหญ่ๆมาทานแล้วก็บอกจะมีกล้ามเขาบอกแมลงบ้านเรานี่แหละจิ้งหรีดตั๊กแตนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ <chuckles>
ก็บอกว่ามีโอกาสนะครับในการ ส่งออกนะครับซึ่งตัวนี้ก็มีการส่งออกหลายบริษัทแล้วนะครับที่เขาทำเป็นแป้งจากแมลงนะครับไปโรย ในเค้ก นะครับโรยใน ของอาหารประเภทต่างๆนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้นะฮะที่เสริมกับ อาชีพ ที่เกษตรกรมีอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นอาชีพ ทำนาซึ่งทำได้ปีละครั้งนะครับเพราะฉะนั้นอาชีพเสริมเหล่านี้ ทำยังไงให้มีรายได้สูงขึ้นนะครับแล้วก็เลี้ยงยังไงนะครับแล้วก็ทำ product ยังไงให้ น่าสนใจนะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เรา เข้าไปสร้างความรู้ของประชาชนนะครับให้ผลผลิตที่ สามารถที่จะมีมาตรฐานรับรองมาตรฐานและสามารถที่จะส่งออกได้นะครับ
ค่ะ เท่าที่ผ่านมาเราลงพื้นที่แล้วเรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการที่คนหันมาใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็ ตอนนี้คนสนใจเยอะนะครับโดยเฉพาะยิ่งก็หลาย คนนะครับก็ประสบปัญหาโดยตรงนะฮะอย่างคุณโฟนคง จำได้นะครับเรื่องของน้ำท่วมนะฮะน้ำท่วมปีเราประสบมาปี 2554 นะครับ เราก็บอกโอ้ยปีนี้กรุงเทพจะรอดหรือเปล่านะครับแล้วก็เมืองอื่นๆเช่นเดียวกันที่ผมเกริ่นในตอนแรกทั้งอุบลทั้งศรีสะเกษยโสธรมหาสารคามตอนนี้น้ำท่วมเยอะมาก นะฮะซึ่งตรงนี้เราประสบนะเองนะครับเพราะนั้นปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆจาก นะฮะมนุษย์ที่ทำขึ้นนะครับนะตรงนี้ก็ได้ส่งผลย้อนกลับมาที่มนุษย์แล้วนะเพราะฉะนั้นเราต้องลดในส่วนผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างไรคือทุกคนต้องลงมือร่วมกัน นะฮะทั้งเรื่องของขยะน้ำเสียการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในกิจกรรมต่างๆต้องลดในขณะเดียวกันสิ่งสำคัญอันหนึ่งคือ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะเกิดขึ้นอยู่แล้วเราจะปรับตัวให้อยู่กับเขาได้อย่างไร ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่เราจะต้องอยู่ให้ได้อยู่ยังไงนะฮะอย่างกรณีของข้าว ถ้าน้ำท่วมนะข้าวหลายพันนี่จะไม่ทนน้ำ
ค่ะ
เราจะพัฒนาพันธุ์ข้าวให้ทนน้ำอย่างไรหรือข้าวที่ทนแล้ง นะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องปรับปรุงพันธุ์เช่นเดียวกันไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะอยู่รอดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้นะครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ฝากถึงเรื่องราวของการที่เราจะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมให้มันมีความยั่งยืนค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับก็ทุกครั้งนะครับที่ปิดท้ายนะครับก็นะฮะก็ต้องขอความร่วมมือทุกคนนะครับสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องแต่เดิมเราอาจจะคิดว่ามันเรื่องไกลตัวมันไม่ไกลแล้วนะครับ นะสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องใกล้ตัวและเป็นเรื่องของทุกคน นะครับเพราะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นขณะนี้นะครับเราได้รับแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงคือเราจะลดผลกระทบต่างๆเหล่านี้ อย่างไรนะครับทุกคนต้องร่วมกันนะครับ เริ่มตั้งแต่การใช้ทรัพยากรจะลดลงได้ยังไงลดการ เกิดของเสียต่างๆนะครับนะฮะทิ้งขยะให้ถูกที่ลดการใช้น้ำซึ่งตรงนี้เราทำได้อยู่แล้วลดการใช้พลาสติก นะครับก็ต้องขอความร่วมมือทุกคนนะครับก็ถือว่าเป็นภาระของเรา นะครับที่เราจะต้องส่งต่อทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมดีๆให้ลูกให้หลานเราในอนาคต นะครับคล้ายๆกับเหมือนกับที่เรารับนะฮะมาจากบรรพบุรุษของเรานะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องช่วยกันนะครับลงมือแล้วก็ลงมือวันนี้ด้วยนะครับครับขอบคุณครับท่าน
ค่ะ
ผู้ฟังทุกท่านนะครับคุณโฟนครับ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณค่ะ ดร.วิจารณ์ สิมาฉายา ผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยค่ะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ